สวัสดีทุกคนดีๆก่อนได้ไหม
สวัสดีแล้วครับ
อ่าสวัสสวัสดี
สวัสดีครับ
เออ เออ โอ้ย
น้ำปลาก็มีนะ
เออ
มีเยอะๆนะ
อ่ะลิปไมค์
น้องพีเมื่อกี้แอบฟังไม่ทันขออีกรอบได้ไหมครับ เมื่อกี้บอกอะไรนะ
น้ำปลาก็มีนะซีอิ๊วก็มีครับ
เอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ถ้าขายของเก่งขนาดนี้แล้วก็คนอื่นต้องหลีกทางให้เลยนะ อะไรอะไรก็มีนะ
น้ำปลาก็มีนะ
วันนี้เราจะรู้แล้วนะครับว่าเด็กสมบูรณ์มีอะไรฮะ โอเคนะ น้องพีบอกแล้ว พี่ธีร์อะไรอะไรก็มีนะ
ซีอิ๊ว
อ่าซีอิ๊วทุกคนอาจจะทราบอยู่แล้ว เก่งมากลูกเออ